พระโอรส เบิ่งเอาไว้ ไอ้พวกที่ทุกข์ที่ยาก มันก็ขายผักขายมียังสิเหรอเว้ย ไอ้พวกสันดานขี้ขลาดน้ำมาสกปรก พวกจ่าจกจัดทานซาบกุ้ยพระบาทแหงแทงหัวใจของข้า ลูกพญาผู้ยิ่งใหญ่ ให้สูนี้ไปไกลๆอย่ามาเสนอหน้าผู้ยาข้าเสนอหน้าพ่อแม่กูอีเถ่าสองตัวนี่ครับมึงผ่านกูได้มาเป็นคือกันไปมึงไป
โอ้
กลวีหยุดเดี๋ยวนี้
มึงไป
กลวีหยุด
สันดาน
ส่งพระสตอบ
กลวี พ่อบอกสอนตั้งหลายครั้งให้ฟังคำพ่อแม่แน่ อันตรพานนับมือแย่มันเสียหน้าชาติตระกูล พ่อกับแม่อบรมสั่งสอนให้เจ้าเป็นคนดี เป็นหยังเจ้าถึงทำให้พ่อกับแม่อับอายไพร่ฟ้าประชาราษฎร์แบบนี้เสร็จกลวี
นี่เสด็จพ่อต้องเข้าข้างพวกมันบอกว่าเจ้าค่ะ
หยุดตรงนี้เลย
นี่กฎวี ย่านะบ่นึกว่าฝันเลยนะ ว่าเสียนิสัยอันธพาลหาละล้านชาวบ้านของเจ้าเช่นนี้
นี่เสด็จย่าพระเจ้าค่ะ
พอดีแฮะ
หม่อมฉันบ่ชอบกีฬาพวกมันพระเจ้าค่ะเสด็จย่า
ถึงว่าชอบขี้หน้าแกนข้ามก็เป็นไพ่ฟ้าประชานาราที่เจ้าปกครองอยู่ เจ้าสมควรที่มีจิตใจโอบอ้อมอารี นี่วันวิสา ตามใจลูกจนเคยตัว ว่าบอกว่าสอนกันหรือใดนี่ลูก
จากไอประชาราชประชาราชยืนเบิ้งยกคุณ
วัน วิสาภวาเส เจอปัญหา อันยิ่งใหญ่
ส่งพระบอกยาก
โอ้ยลูกชายแม่เอาแต่ใจมีนิสัยดื้อรั้นฉันลีนายละ ย่านผู้ยาเพิ่นว่า โอแนงนายตะกูลฉัน อกกะสันสมนะนวงนั้น พระไทยนอ
จักบ่คือไผบ่คือพ่อบ่คือแม่
น้ำตาน้องลงทำแก่ แนมดูผู้ กะอุ อาง
บ้านข่อยเอิ้นลูกข้างบ้าน
แล้วจึงลงมานั่งกราบขมาปู่ย่าพ่อ ลูกขอน้อมกล่าวอภัย ลูกนี่ขอโทษไว้ อภัยพ่ออย่าถือสา อายะโกอายะกาปู่ย่านะ อย่าสั่ง ทาง
จะสร้างหลานเด้อปู
ถือว่าเป็นหลานท่าน พระกูมา บ่ทัน ใหญ่
ป้าดบ่ทันไงปะนะใกล้จะเฒ่าก็พอ
ลูกสิขอตั้งใจ บอกสอนไปเมื่อนา คงสิหูว่าอ่อนยอม พ่อแม่ เสด็จพ่อเสด็จแม่เจ้าค่ะ วันวิสากราบขอขมาแทนลูกด้วยเถิดนะเพคะ วันวิสาเอง บ่ได้ตั้งใจให้ลูกของวันวิสาเป็นเช่นนี้เลยเพคะ เสด็จพ่อเสด็จแม่
เสด็จปู่เสด็จย่าพระเจ้าค่ะ กิริยาที่หม่อมฉันทำไปเมื่อกี้นี้หม่อมฉันขอประทานอภัยเถิดพระเจ้าค่ะเสด็จปู่เสด็จย่า
เอาเถอะเอาเถอะครั้งนี้นี่เป็นครั้งแรก ที่ปู่กับย่านี่ได้เห็นพฤติกรรมของเจ้าแบบนี้ แต่หากมีครั้งต่อไปครั้งนี้นะปู่กับย่าจะให้อภัยเจ้านะบัวลวี
หม่อมฉันรับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะเสด็จปู่เสด็จย่าพระเจ้าค่ะ
เอาเถอะสีประไพตอนนี้ก็สายเกินไปแล้ว เรารีบเดินทางกลับพระราชวังกันเถอะ
มึงจำเหยียบคอพ่อกับแม่มึงบักสันดาน
เชิญพวงกลับจากอายบ้านเมืองหลายแล้ว
อนุสรณ์สืบเนื่อง ประสานต่อกันมาหลายถึงเวลาสนอง